อำเภอเชียงยืน พี่น้องโซนทางกู่ทอง แฟนเพลงพี่น้องทางโกสุมพิสัย หยอดกลับไปกลับมาบ่ไกลบ่ไกลกันเนาะ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ ขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจครับ กับทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เครื่องดื่ม M150 ร่วมม่วนหน้าฮ้าน สนับสนุนงานปีที่ 2 พร้อมพลังสร้างโอเวอร์ไทม์ไปกับ M150 สูตรหอมน้ำผึ้งในราคาสุดคุ้มแค่ 10 บาทเท่านั้น เครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิต ชีวิตเกินร้อย กะทิสดแท้ 100% ตราอร่อยดี อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก ภาพยนตร์เรื่องแรกของวงการหมอลำ ภายใต้ผู้อำนวยการสร้างโดยบอสโจ เจ้าของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง และสาวน้อยลำเพลินโชว์ กับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ
ยอมรับซะว่ามึงกับกูผิด
เข้าฉายทุกโรงทั่วประเทศ วันที่ 17 กรกฎาคม 2568 ภูมิใจเสนอ อีกหนึ่งวัฒนธรรมที่ก้าวล้ำสู่ความภูมิใจ ภายใต้การบริหารงานของผู้บริหารหนุ่มมาดโก้ โจ ยมนินทร์ กับหมอลำเพลินหมายเลข 1 สาวน้อยเพชรบ้านแพง ภายใต้สโลแกนฤดูกาลนี้ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
คนเดินมาตอนนี้ครับ ก็หลายว่ามันคนสิเมือบ้านเบิด ไว้ แม่ก็เป็นนางนั่น
เป็นตาเมียแท้
เป็นตาเมียแท้ เมียแดด อย่าไปล้มนะ อย่าไปล้มนะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านดร.สุทิน คลังแสง ท่าน สส. รัฐ คลังแสง ขอบคุณครอบครัวของทุกท่านทุกท่าน ขอบคุณ FC แฟนคลับใกล้ไกล ขอบคุณพี่น้องชาวต้นโจ พี่น้องชาวกุลา แฟนเพลง พี่น้องชาว
อีแม่ไปได้ละ
ประสบการณ์ศิลศาสตร์พร้อมประกาศของดีบ้านเรา ให้ค่ารางวัลจากการทานเรื่องผลงาน สร้างสรรค์ผลงานล้ำค่า
พ่อใหญ่
เคยวาดฝันในงานแต่งให้ลงตัว
แต่เมื่อนี้ได้มาดาบัวในงานแต่งอาย
อายขอโทษน้องลาจากหัวใจ
มันเป็นไผ ก็ได้ใจ แท้น้อง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอส่งมอบช้างศึกในช่วงคอนเสิร์ตช่วงแรกให้กับพี่น้องทุกท่าน และมีความสุขค่ำคืนนี้มอบไปให้กับน้องแซมน้องเอมี่เพชรบ้านแพง
สวัสดีครับ
แม่น้องเอมมี่ ตัวจริงตัวหน่อยเนาะ
น้องเอ๋ยโอ้ ไอ้ขอโทษที่ผ่านมาบ่เคยหู ไอ้มันโง่สมัครไว้กูที่เตรียมเจ้าวันนั้นไอ้ยังยิ้มที่ความงามของเจ้าทุกวันแต่เขาเลิกกันแต่ยังพอบอกเป็นเคยวาดฝันในงานแต่งให้ลงตัว
แต่เมื่อนี้ได้มาบัวในงานแต่ง
ไอ้ขอโทษน้องลาจากหัวใจ
แล้วมันเป็นไผก็ได้ใจอายแท้น้อง
ไอ้เคยฝันสองเราจะมีงานดอง
ถ้าโนสองปัญญาที่ไปใส่
บ่ได้เป็นคู่ครองก็ยังเป็นพี่น้องกันได้
น้องยอมรับให้อภัยพี่นำเด้อ
ลาลาลา
ลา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 
ลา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 
ลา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 
แซมเชิญเพชรสวัสดีพี่น้องครับ
น้องเอมี่สวัสดีพี่น้องค่ะ
ขอเสียงพี่น้องเชียงยืนแน่แล้ว ไอ้ขอโทษที่ผ่านมาบ่เคย ไอ้มันโง่สมัครไว้ที่ทิมเจ้าวันนั้นไอ้ยังยังที่ความงามของเจ้าทุก วันถ้าที่เขาเลิกกันแค่นั้นยังพอว่าเป็นฉันเลยว่าความที่งานแต่งให้เรารู้
แต่มื้อนี้ได้มาดับหัวในงานแต่ง
ตัวน้องมาจากหัวใจ
มันเป็นไผได้ใจอายแท้น้อง
สองเราสิมีงานดอง
ถ้าเราสองสัญญาที่เคยเฮ็ดไว้
ไม่เป็นคู่ครองจะไม่เป็นพี่น้องกันได้
น้องยอมรับให้อภัยที่ยังอยู่เด้อ ลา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